สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรนภา ชลอพันธ์ รหัสนักศึกษา 634501145 หมู่เรียน 63/102 สาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม Express ค่ะ รหัสผู้ใช้นะคะ เราจะใช้เป็น BIT9 ค่ะ รหัสผ่านก็ใช้ BIT9 เช่นเดียวกันนะคะ กดโอเคค่ะ เลือกข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1ค่ะ ตกลงค่ะ วันที่ทำการนะคะ จะใช้วันที่ 1 เดือน 1 2549 ค่ะ กดตกลงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาสร้างบริษัทใหม่กัน ไปที่เริ่มระบบค่ะ ข้อ 8 ค่ะ กำหนดบริษัทใหม่ เพิ่มข้อมูลค่ะ เราสามารถใส่ชื่อบริษัทที่เราต้องการได้เลยนะคะ กด Save ค่ะ เลือกข้อ 2 การคัดลอกข้อมูลจากบริษัทที่มีอยู่ในเครื่องนะคะ กดตกลงค่ะ เลือกข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1ค่ะ กดตกลงค่ะ ตกลงค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ